เป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะคะ พออายุเราจะย่างเข้าเลขห้าปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำรอบดวงตานะคะ แล้วก็ผิวหน้าที่ไม่เรียบเนียนนะคะ ขาดน้ำเป็นปัญหากับเรามากๆเลย วันนี้พี่น้อยก็เลยจะมาทดลองใช้ NISITSERUM นะคะ ที่พี่น้อยเลือกทดลองใช้ NISITSERUM นะคะ เพราะว่า NISITSERUM นะคะ ไม่มีสารอันตราย ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม น้ำมัน แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ พี่น้อยจะมาทดลองใช้เป็นเวลา เจ็ด วัน แล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนดูทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับพี่น้อยอีกแล้วนะคะ หลังจากที่พี่น้อยใช้นิสิตเซรั่มไปเมื่อคืนนี้ ขอบอกเลยว่ารู้สึกได้เลยว่าหน้านุ่มขึ้นค่ะ มา เรามาใช้นิสิตเซรั่มกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สามสิบ แล้วนะคะ จะเป็นการใช้นิสิตเซรั่มวันที่ ห้า แล้วค่ะ พี่บอกเลยนะคะ เนี่ยขนาดใช้มาไม่กี่วัน พี่รู้สึกได้เลยค่ะว่าหน้าเนี่ยนุ่มขึ้น แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้น สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาใช้นิสิตเซรั่มเป็นเช้าวันที่ หก กันค่ะ หลังจากที่ใช้นิสิตเซรั่มห้าวันนะคะ รู้สึกได้เลยว่าผิวหน้านุ่มขึ้น แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้น แล้วก็ใบหน้าเนี่ยมีความกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ เจ็ด ของการใช้นิสิตเซรั่มแล้วนะคะ ขอบอกเลยนะคะ ว่าหลังจากใช้นิสิตเซรั่มเป็นเวลา เจ็ด วันอย่างสม่ำเสมอเช้าและเย็น พี่รู้สึกได้เลยว่าผิวหน้านุ่มขึ้น รอยด่างดำสีฝ้ากระดูจางลง แล้วก็พี่มีรูขุมขนที่กระชับขึ้นค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าการใช้นิสิตเซรั่มเซรั่มเกลือหิมาลายัน เพียงแค่ เจ็ด วันอย่างสม่ำเสมอจะทำให้พี่มีใบหน้าที่ดีขึ้นอย่างนี้ เพิ่มความมั่นใจให้กับเรามากเลยค่ะ